วันนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันอิสระ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆปั้นอะไรกันบ้างนะคะ อ่าเริ่มที่คนแรกเลยอ่ะน้องพอสน้องพอสปั้นรูปอะไรครับ
ไปปูปูปูสักปูสักปูปู
รูปอะไรนะ
ปูสักปูไป
เอารถไฟปูนปูนอ่ะอาคินรูปอะไรคะ รูปรถโอ้โหเท่มากๆเลย
เป็นแหวน
ไหนคะของมิโน่ว้าวของโน่เป็นแหวน
หนูเป็นหนอน
ไหนคะของอันดาโอ้โหเก่งจังเลยของฟอสรูปอะไรลูก
น้องทำเสร็จแล้วอะไรก็
ของฟอสปั้นรูปอะไรครับ รูปรูปอะไรนะ สัตว์ประหลาดเหรอเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าสัตว์ประหลาด
ใช่
สัตว์ประหลาดเลยโอ้โห เหมือน Siren Head เลยเหรอคะม่อนล่ะลูกม่อนทำอะไรคะ
รถ
ไหนขอดูรถหน่อยรถแข่งโอ้โหมีล้อด้วย น้องบาสล่ะลูกน้องบาสทำรูปอะไรคะ รูปอะไรนะ ไหนรถไฟขอดูหน่อย โอ้โห รถไฟยาวเลย ครับ เท่มากเลย ค่ะอาปั้นให้สนุกเลยนะคะ